ทำโบราณอะ ยังเป็นกรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมอยู่ ตอนนี้ไฟให้โปรหมูยอไปนะคะ2แถม1น้ำยำ1ก๋วยจั๊บเส้นสดด้วยนะ1ทำ flash sale ให้จาก390เหลือ365แม่ ใครรู้สึกว่าโปรนี้ตอบโจทย์นะคะ ใครรู้สึกว่า อ่ะหมูยอฝ้ายเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับ ใครที่แบบว่าชอบทำอาหารแล้วฝ้ายจะบอกนะ หมูยอฝ้ายเนี่ยพอเวลาที่แบบว่า ความที่รสชาติมันเป็นรสชาติกลางๆ มันจะเอาไปประกอบอาหารไปทำอาหารเนี่ยคือจะกินคือรสชาติมันจะไม่เพี้ยน รสชาติมันจะไม่ผิดเพี้ยน รสชาติมันจะไม่เพี้ยนลูกค้ามันจะทานง่ายมันจะทำง่าย ใครต้องการหาความที่เป็นรสชาติต้นตำรับและดั้งเดิม ซึ่งตอนนี้หายากมากไฟบอกเลย ว่าหายากมาก เหลือไม่เท่าไหร่ที่จะทำเพราะว่าหนึ่งกรรมวิธีการผลิตมันทำยากมันยุ่งยากมันซับซ้อนและมันหลายขั้นตอน หมูยอร้านพี่ซื้อบ่อยใบตองบางมีแต่เนื้อล้วนๆมีแต่เนื้อเน้นๆขอบคุณมากนะคะ